นิพพานนี่ ก็เป็นคำคำหนึ่งซึ่งจะถือโอกาสพูดเสียเลย <coughs> คือความดับสนิทแห่งความทุกข์นะ มักจะเข้าใจหรือเข้าใจกันอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะได้ต่อเมื่อตายแล้ว <laughs> มันต้องเอาความตายมารองรับนิพพาน <laughs> จึงจะได้นิพพาน อย่างที่คิดว่าอีกกี่ชาติกี่ร้อยชาติกี่พันชาติจึงจะนิพพาน มันก็เป็นการได้หลังจากตายแล้วทั้งนั้น นี่คิดดูดีแล้วจะมีประโยชน์อะไรมันที่มันจะต้องแลกเอาด้วยความตาย ถ้าตายแล้วมันไม่มีความรู้สึกอะไรมันจะเป็นนิพพานได้อย่างไร ถ้ารอมาเกิดใหม่มันก็มีปัญหาอย่างเดิมอีกมาตั้งต้นเป็นเด็ก <laughs> ศึกษากันใหม่อีกมันก็ไม่พบความดับทุกข์ นี่ก็ขอให้เข้าใจไว้เป็นหลักตายตัวว่านิพพานนิพพานในทุกความหมายทุกระดับทุกลักษณะ นิพพานในทุกความหมายนะไม่เกี่ยวกับความตาย คือเราไม่ต้องตายก็นิพพานได้ ถ้าจะเอาหลักเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเกณฑ์ มันก็มีว่า อวิชชาดับพออวิชชาดับ สังขารก็ดับ สังขารดับแล้วคนตายไหม <laughs> มันไม่ตาย สังขารดับแล้ววิญญาณก็ดับแล้วมันตายไหม <laughs> วิญญาณมันดับนามรูปมันก็ดับแล้วมันตายไหมมันก็ไม่ตายดับดับ สังขารดับวิญญาณดับนามรูปโดยที่ไม่ต้องตาย นี่มันมีความหมายอยู่ที่ว่าคำว่าดับดับในที่นี้ก็หมายความแต่เพียงว่ามันไม่ทำหน้าที่ <laughs> จำไว้ว่าคำว่าเกิดว่าดับในภาษาธรรมมันหมายถึงมันไม่ทำหน้าที่ เรียกว่าดับถ้ามันทำหน้าที่เรียกว่ามันเกิดเกิดดับในความหมายภาษาธรรมเป็นอย่างนี้ เกิดดับในภาษาคนก็หมายความมันโผล่ขึ้นมาเรียกว่ามันเกิด แล้วมันหายไปเรียกว่ามันดับนั่นมันภาษาคน คำว่าเกิดคำว่าดับในภาษาคนมันเป็นอย่างนั้น แต่คำว่าเกิดดับในภาษาธรรมนั้นมันมีความหมายอย่างอื่นถ้าเมื่อใดมันทำหน้าที่เมื่อนั้นเรียกว่ามันเกิด เมื่อใดมันหยุดทำหน้าที่เมื่อนั้นเรียกว่ามันดับ นั่นเราจึงมีทางที่จะพูดว่าอะไรก็มีเกิดมีดับ เช่นว่าตาเกิด หูเกิดจมูกเกิดเรียกว่าตาดับหูดับจมูกดับ เมื่อใดตาทำหน้าที่ของตาเมื่อนั้นเรียกว่าตาเกิด ไม่ใช่ว่าเรามีตาอยู่แล้วก็จะเรียกว่าตาเกิดแล้วไม่ใช่ นั่นมันเป็นการเกิดในทางในภาษาคนคนโง่ ในภาษาคนฉลาดนั่นเขาจะพูดว่าตาเกิดต่อเมื่อตาทำหน้าที่เห็นรูป เมื่อมีรูปมากระทบตาตาเห็นรูปก็เรียกว่าตาเกิด กระทั่งเกิดวิญญาณทางตา เมื่อตาเลิกเห็นรูปก็เรียกว่าตามันดับคือมันไม่ทำหน้าที่ไอ้ลูกตามันก็ยังอยู่ไม่ไปไหน ไอ้ตัวลูกตานั่นมันก็เป็นเรื่องของวัตถุ พูดกันโดยภาษาคน ถ้าเกิดดับหมายความว่าทิ่มตาให้บอดเสียก็เรียกว่าตาดับ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องอย่างนั้นถ้ามันไม่ทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันดับถ้ามันทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันเกิด จำไว้ว่าภาษาคนมันมีความหมาย ตื้นๆตามความรู้สึกของคน ภาษาธรรมมีความหมายลึกตาม ความรู้ของคนที่รู้ธรรมะอันลึกซึ้งเขาก็ รู้และพูดโดยภาษาธรรม ที่คำว่านิพพานนิพพานนี่มันน่าสงสารในเมืองไทยเรา เอาไปสอนลูกเด็กๆในโรงเรียนว่านิพพานคือตายตายของพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้า คนตายเรียกว่าตายช้างตายเรียกว่าช้างล้ม เจ้าแผ่นดินตายเรียกว่าสวรรคต ที่นี่พระอรหันต์ตายเรียกว่านิพพาน นิพพานเลยกลายเป็นความตายไป นี่ลูกเด็กๆได้รับคำสั่งสอนมาผิดตั้งแต่แรกเรียนในคำเหล่านี้ นิพพานไม่ใช่ความตายนิพพานไม่เกี่ยวกับความตายขอให้สนใจกันเสียให้ดีๆศึกษากันเสียให้ดีๆว่าเป็นความเย็น แห่งสังขาร เป็นความระงับดับเย็นแห่งสังขารชั่วคราวก็ได้ตลอดไปก็ได้ มีพระบาลีอยู่ คำหนึ่ง ว่า ปรินิพพุโตโสภควา ปรินิพพานายะธัมมังเทเสติ ปรินิพพุโตโสภควาพระผู้มีพระภาคนั้นปรินิพพานแล้ว ธัมมังเท ปรินิพพานายะธัมมังเทเสติ ย่อมทรงแสดงธรรมได้ทรงแสดงธรรมเพื่อปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้านั้นปรินิพพานแล้ว แล้วก็แสดงธรรมเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายปรินิพพานด้วย ตายแล้วมันแสดงได้เลย นี่คำว่าปรินิพพานในลักษณะอย่างนี้เห็นชัดว่าไม่ได้ตาย ดับเย็นสนิทแห่งสังขารไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ แล้วก็ทรงแสดงธรรมเพื่อปรินิพพานอย่างเดียวกันแก่สัตว์ทั้งหลาย อาตมาก็ขอแสดงอาบัติ เคยเข้าใจเรื่องนี้ผิด เคยสอนไว้ผิดเขียนไว้ในที่บางแห่งผิด ว่าดับสิ้นเชิงกิเลสและร่างกายเรียกว่าปรินิพพาน ตอนนั้นมันยังไม่พบบาลีนี้ ก็เลยพูดว่าปรินิพพานคือตายสนิทตายหมดตายทั้งกิเลสตายทั้งร่างกาย อย่างนี้ก็เคยมีนะแต่เพียงครั้งเดียวหรือเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวนี้มาพบ ไอ้นั่นมันเรื่องหลายสิบปีมาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มาพบว่าคำว่าปรินิพพานที่แท้จริงท่านไม่ได้หมายถึงความตาย หมายถึงความดับแห่งกิเลสคือเย็น เขาเอาคำว่าเย็นเย็นในภาษาชาวบ้านเนี่ยไปใช้ เป็นคำในภาษาธรรมะชั้นลึก เพราะว่ามันไม่มีคำอื่นจะเรียกถ้าตั้งคำอื่นขึ้นมาคนก็ฟังไม่ถูกเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้หรือเมื่อมุนีฤาษีอะไรก็ตาม ค้นพบความดับเย็นแห่งกิเลสแห่งจิตนี้ไม่มีคำจะใช้ ก็ต้องยืมคำว่าเย็นเย็นเย็นของชาวบ้านเนี่ยไปใช้ ให้มันมากค่ะอีกก็เติมคำว่าปาริเข้าไป เย็นรอบเย็นสิ้นสุด ปาริแปลว่ารอบหรือหมดจด นิพพานะแปลว่าเย็น ในพระบาลีก็มีอยู่ทั่วๆไปที่มีหลักฐานแสดงให้เห็นว่านิพพานะแปลว่าเย็นหรือทำให้เย็น เมื่อช่างทองหลอมทองเหลวคว้างเป็นทองเหลวร้อนจัดนะ เขาจะต้อง ทำให้ทองนั้นนิพพานเสียก่อนคือเอาน้ำรดเข้าไป ไอ้ทองที่เหลวคว้างก็กลายเป็นทองเย็นตามปกติอย่างนี้เรียกว่าทำให้ทองมันปรินิพพานให้มันนิพพาน นิพพาปยะแปลว่ายังทองนั้นให้นิพพาน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นเครื่อง รูปพรรณอะไรต่างๆได้นี่คำว่านิพพานนั้นแปลว่าเย็นหรือทำให้เย็นอย่างนี้ มันไม่ได้แปลว่าตาย นั้นเรา เข้าใจกันผิดให้นิพพานเป็นความตาย และจะต้องได้ต่อเมื่อตายแล้ว ดูทุกคนหวังจะได้นิพพานต่อตายแล้วกันทั้งนั้นเลย มันเลยผิดหลายช่วงหลายต่อไป ให้รู้ว่านิพพานนั้นแปลว่าเย็นถ้าปรินิพพานก็มันเย็น สิ้นสุดเย็นรอบเย็นอย่างครบถ้วน พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วทรงแสดงธรรมเพื่อปรินิพพานเพื่อการปรินิพพานแก่สัตว์ทั้งหลาย นี่แสดงว่าแม้ปรินิพพานแล้วก็มิใช่ตาย แล้วก็นับภาษาอะไรกับคำว่านิพพานนิพพานเฉยๆมันก็ยิ่งไม่ตายใหญ่ เมื่อดับ เย็นดับเย็นแห่งกิเลสและแห่งความทุกข์ก็เรียกว่านิพพาน ไปยืมคำชาวบ้านซึ่งใช้แก่วัตถุเช่นถ่านไฟแดงๆมันนิพพานเป็นถ่านไฟสีดำข้าวร้อนๆกินไม่ได้รอให้นิพพานเป็นข้าวเย็นแล้วจึงจะกินได้ มีตัวอย่างใช้กับข้าวต้มยาคุมันยังไม่นิพพานมันยังร้อนกินไม่ได้ต้องรอให้มันนิพพานจึงจะกินได้ นี่แปลว่าเย็นใช้กับวัตถุสิ่งของก็ได้ถ้ามาใช้กับจิตใจก็หมายความว่าเมื่อจิตใจมันเย็นเพราะไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ก็เรียกว่ามันนิพพาน ใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ถ้าสัตว์ใดหมดพยศร้ายสัตว์เดรัจฉานตัวใดไม่มีอันตรายหมดพยศร้าย เอามาฝึกจนไม่มีอันตราย เอาจับสัตว์ร้ายในป่ามาฝึกจนหมดพยศร้ายอย่างนี้ก็เรียกว่าทำ หมดนิพพานมันยังร้อนกินไม่ได้ต้องรอให้มันนิพพานจึงจะกินได้ นี่แปลว่าเย็นใช้กับวัตถุสิ่งของก็ได้ถ้ามาใช้กับจิตใจก็หมายความว่าเมื่อจิตใจมันเย็นเพราะไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ก็เรียกว่ามันนิพพาน ใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ถ้าสัตว์ใดหมดพยศร้ายสัตว์เดรัจฉานตัวใดไม่มีอันตรายหมดพยศร้าย เอามาฝึกจนไม่มีอันตราย เอาจับสัตว์ร้ายในป่ามาฝึกจนหมดพยศร้ายอย่างนี้ก็เรียกว่าทำให้มันนิพพานก็ได้ คำพูดอย่างนี้มีในบาลีด้วยเหมือนกัน เอาแล้วเป็นนั้นว่าคำว่านิพพานหรือดับทุกข์สิ้นเชิงนั่นมันไม่ได้เกี่ยวกับความตาย มันไม่ต้องตายแล้วมันก็นิพพานได้มันจึงมีประโยชน์ ถ้าต้องตายแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเล่า